สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ชะอำอีกแล้วนะฮะ มาอยู่ที่โครงการ blu ชะอำหัวหินครับผมจากอิสระยูไนเต็ดครับ
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้จะเป็นโครงการเรียกว่าเฟสที่สามของอิสระในบริเวณนี้แล้วนะครับ
ครับ อืม
เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูมาแล้ว เขาชื่อโครงการบ้านทิวทะเลหนึ่งและสอง
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็นโครงการที่สามซึ่งเขาตั้งชื่อว่า blu
บลู
ส่วนโครงการจะจัดออกมาแตกต่างกับโครงการรุ่นพี่สองโครงการนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ
อืม ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราพาคุณผู้ชมออกต่างจังหวัดอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เราจะไปที่หัวหินกันครับ เพื่อไปชมโครงการ blu ชะอำหัวหินจากอิสระยูไนเต็ดครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ชะอำนะฮะ ตัวโครงการเนี่ยตั้งอยู่ติดถนนใหญ่เพชรเกษมครับ โดยตำแหน่งที่ดินของโครงการจะอยู่ถัดจากตัวเมืองชะอำออกมาหน่อยนะฮะ เป็นระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตร วัดจากสี่แยกชะอำครับผม รูปแบบของโครงการที่นี่ด้วยความที่ที่ดินของเจ้าของโครงการเนี่ยจริงๆแล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะฮะเขาจึงแบ่งการพัฒนาที่ดินออกเป็นโครงการย่อยๆ หลายๆ รูปแบบ มีทั้งคอนโดมิเนียมทั้งโรงแรมนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือโครงการบ้านทิวทะเลเฟสหนึ่งและก็เฟสสองที่รายการเราเคยพาคุณผู้ชมไปดูกันมาแล้วนั่นเองนะฮะ เป็นคอนโดมิเนียม ส่วนโครงการที่ผมจะพาไปดูในวันนี้คือคอนโดที่มีชื่อว่า blu นะครับผม เป็นคอนโดมิเนียม High Rise ตึกเดียวนะฮะ สูง ยี่สิบเอ็ด ชั้นจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ยูนิต ตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาดประมาณ เจ็ด ไร่ สาม งานครับ รายละเอียดอื่นๆจะเป็นอย่างไรเนี่ย Mr.Oe จะมาอธิบายให้ฟังกันครับ ไปชมกันเลย
เรามาดูภาพรวมของโครงการกันนะครับ โครงการเนี่ยก็จะเป็นที่ดินค่อนข้างใหญ่นะครับ เขามีที่ดินอยู่ประมาณเกือบเกือบแปดไร่ คือ เจ็ดไร่สามงาน สามสิบสี่ ตารางวา จัดออกมาเป็นตึกที่หน้าตาตึกคล้ายๆเป็นตัว วาย แบบนี้ ซึ่งการออกแบบตึกเป็นรูปลักษณะแบบนี้เพื่อให้ห้องแต่ละห้องเนี่ยมันไม่บังวิวกัน สามารถเห็นวิวเปิดโล่งได้ โดยที่บางห้องเนี่ยที่อยู่ในชั้นสูงๆก็จะสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ด้วยนะครับ ตัวตึกเนี่ยทำมาเป็นตึก ยี่สิบเอ็ด ชั้น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ยูนิตนะครับ ก็เรียกว่าไม่ค่อยจะหนาแน่นเท่าไหร่เมื่อเทียบกับขนาดที่ดิน เจ็ด ไร่นะ พื้นที่ส่วนกลางเขาเนี่ย ที่วางอยู่บนชั้น G เนี่ยจะเป็นส่วนกลางที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ซึ่งเขาจัดออกมาเป็นที่จอดรถประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ ที่เป็นส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะจัดทำเป็นสวนกับเป็นสระว่ายน้ำแต่สระว่ายน้ำเขาไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะยังมีส่วนของทางด้านหลังตึกด้านนี้อีกส่วนหนึ่งซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำสตริปยาวๆบางๆนะครับพร้อมกับพื้นที่นั่งเล่นกับสวนทางด้านนี้ด้วย เวลาเราใช้งานตึกนี้เราจะมาจากถนนเพชรบุรีนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถนนเพชรบุรีอยู่ทางด้านนี้ ขับรถเข้ามาปุ๊บก็จะวนเข้ามาที่ตัวตัวโครงการแบบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะมาส่งรับส่งอะไรกันเนี่ยที่ตรงนี้เวลาเรามาเที่ยวทะเลอะไรต่างๆเราเรามักจะไม่ได้มาคนเดียวแล้วเรามักจะมีของมีอะไรพวกนี้มาด้วยนะอย่างเช่นมีอุปกรณ์ว่ายน้ำมีนู่นมีนี่มีลูกมีหลานมีคุณพ่อคุณแม่มาดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เข้าที่จอดรถหรอกเราจะเข้ามาตรงนี้เพื่อมาส่งสมาชิกในครอบครัวหรือส่งของลงอะไรพวกนี้เอาเข้าล็อบบี้เอาขึ้นตึกมันก็จะสะดวกนะครับส่วนเวลาจอดรถเนี่ยเราจะวนเข้ามาจอดตรงนี้โดยมีอาคารเล็กๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นอาคารส่วนที่สำหรับผู้ติดตามคนขับรถหรือแม่บ้านก็จะมาอยู่ที่อาคารนี้นะครับจอดรถเนี่ยก็จอดรถตรงนี้ตามนี้ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียนะที่จอดรถเนี่ยมีเหลือเฟือมากมายเลยแล้วก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติแหละเพราะว่าจอดรถอยู่แบบมีต้นต้นไม้อะไรพวกนี้แต่ ในความเป็นจริงเนี่ย การจอดรถที่เป็นลานแบบนี้โดยที่ไม่ได้จอดรถใต้ตึกเนี่ยวันไหนฝนตกแดดร้อนๆอะไรพวกนี้มันก็เราก็จะไม่ค่อยจะจะชอบใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันไม่สะดวกในการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ตัวโครงการต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าตัวโครงการเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ติดทะเลซะทีเดียวนะครับจะอยู่ห่างจากทะเลมาราวๆสักสี่ร้อยกว่าเมตรดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปทะเลเนี่ยเราต้องออกด้านหน้าโครงการถนนนี้แล้วก็เข้าเดินตามถนนเนี่ยครับออกไปแล้วก็ไปสู่ทะเลซึ่งก็จะเป็นหาดเรียกว่าหาดส่วนตัวก็ได้ของทางโครงการเขาซึ่งจะใช้ร่วมกันทั้งโครงการหนึ่งโครงการสองและก็ส่วนอื่นๆที่อาจจะเป็นโรงแรมในอนาคตครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเราก็เดินมาจากสำนักงานขายซึ่งอยู่ติดถนนเพชรเกษมนะ
ครับ อืม ห่างออกไปประมาณ สี่ร้อย เมตรจากแถวๆนี้นะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับจะบอกคุณผู้ชมว่า ตัวโครงการเนี่ยไม่ได้อยู่ติดทะเลซะทีเดียว
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปทะเลเนี่ยเราต้องเดินผ่านถนนอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นถนนภายในโครงการนะ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่แปลงรวมของทั้งหมดของที่เนี่ยมันระดับเก้าสิบไร่
อืม อืม
ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นโครงการต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางขวามือของเราเนี่ยก็คือบ้านทิวทะเลเฟสสอง
ครับ อืม อืม ส่วนเฟสหนึ่งก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับด้านหลังนู้น
ครับ ส่วนพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นป่าๆต้นไม้ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนี้ยในอนาคตต่อไปก็จะพัฒนาเป็นโครงการอื่นซึ่งจริงๆอาจจะเป็นโรงแรมหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็เราก็ไม่รู้มันเป็นโครงการในอนาคต
อืม อืม ใช่
ตัวโครงการเนี่ยระยะห่างจากตัวโครงการไปถึงหน้าหาดเนี่ยราวๆสักสี่ร้อยเมตรซึ่งก็จะต้องเดินผ่านถนนซึ่งเชื่อมอยู่กับโครงการต่างๆแบบนี้
อืม แต่จริงๆตัวถนนก็กว้างพอที่จะขับรถผ่านเข้ามาข้างในได้นะครับ
ใช่อันนี้แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูทะเลกันดีกว่าไป
อืม อืม
เราเดินลงเนินมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
ครับผม
เพราะว่าโครงการทั้งหมดโดยรวมของเขาเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เราเห็นเป็นพื้นที่ชายหาดแบบเดิมๆเลย
อ่า ก็คือยังไม่ได้ปรับยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ใช่เขายังไม่ได้ทำจุดลงหาดทำอะไรพวกนี้อย่างเป็นกิจลักษณะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นสภาพแบบเดิมๆของเขาที่เป็นหาดตรงนี้
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะ หาดชะอำเนี่ยหลายคนจะยึดติดกับว่าโอ๊ยชะอำมันชิงฉับทัวร์ มันไม่เห็นจะน่าสนใจเลยเมื่อเทียบกับหัวหิน
อืม
แต่ในความเป็นจริงอ่ะหาดชะอำแต่ละจุดไม่เหมือนกัน
ครับ
หาดชะอำจุดที่มันมีถนนเลียบหาดนะคุณผู้ชม
อืม ก็คือโซนชะอำในเมืองทางนู้นนะฮะ
โซนชะอำทางนู้นน่ะจะเต็มไปด้วยร้านค้า
อืม
คนขายของเต็นท์อะไรต่างๆอะไรคนเล่นน้ำอะไรเยอะแยะไปหมดวุ่นวาย
เต็นท์อะไรก็ว่าไป อ่าใช่
อันเนื่องมาจากว่ามันมีถนนมันเข้าไปสะดวก
อืม
แต่พื้นที่หาดตรงนี้มันไม่มีถนนเลียบหาด
ครับ
แถมพื้นที่ที่ติดหาดเป็นพื้นที่ของเอกชนมีเจ้าของเขาก็ล้อมรั้วไม่ได้ให้คนเดินผ่านเข้าออก
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ย ชายหาดแถวนี้เลยเป็นชายหาดที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ
อืม private
มากๆแล้วก็ยังเออยังสะอาดยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาทำสกปรกเลอะเทอะ
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่มีทางเดินลงหาดด้วย เขาก็เลยไม่เดินมาถึงตรงนี้ไง
ถูกต้อง ใช่บูมพูดถูกซึ่งหาดตรงนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากหาดหัวหิน
อืม ครับ
ด้วยคุณลักษณะแบบเดียวกันเพราะหาดหัวหินนี่ร้านอาหารเต็มเลยเต็มหาด
อืม อ่า ใช่
ส่วนสภาพหาดทรายชายหาดนะคุณผู้ชมจะเห็นสภาพแบบนี้อยู่แล้วคือ
อืม ครับ
สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เล่นน้ำได้เนื่องมาจากว่าชายหาดมันค่อนข้างตื้น
ครับ อืม อืม
เล่นน้ำไปได้ไกลเลย
แล้วเวลาน้ำลงลงไปเนี่ยก็ไปเดินไปได้ถึงนู่นเลยอะไกลเลย
ใช่แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าชายหาดชะอำก็เหมือนชายหาดอื่นๆของอ่าวไทยแถวๆนี้ก็คือ
นะ ครับ
มีฤดู
อืม
เวลาฤดูหนาวเนี่ยคลื่นจัดลมแรง
อืม
อาจจะซัดหาดหายไปบางส่วน
ครับ
แล้วก็น้ำก็จะขุ่นแล้วก็จะเล่นน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม
แต่ฤดูร้อนเนี่ยเราก็จะเห็นแสงแดดแบบนี้ชายหาดสวยๆเต็มๆแบบนี้แล้วก็สภาพน้ำแบบนี้
อืม อืม ครับผม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลที่เราจะมาด้วย
อืม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องตัวอย่างกันดีไหมบูม
ไปเลยพี่
ไปกันเลยครับ เข้ามาดูห้องตัวอย่างห้องแรกก่อนนะคุณผู้ชม
อ่าครับผม
ห้องนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาด สามสิบ ตารางเมตร
ครับ
ซึ่งเขาจะจัดมาเป็นแบบ ห้องค่อนข้างจะเชื่อมต่อกันค่อนข้างจะโอเค เพราะว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลาย
อืม อืม
ส่วนตัวห้องเนี่ยจะมีระยะพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ สองจุดหก เมตร
ครับ
ซึ่งพื้นถึงฝ้า สองจุดหก เมตรเนี่ยมีผลนะเพราะว่ามันจะทำให้ห้องมันมีปริมาตรที่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ดูโปร่งมากขึ้น
อืม มีความสูงมากขึ้นก็ติดตู้แขวนสูงๆแบบนี้ได้นะครับ
ได้โดยไม่อึดไม่อึดอัด ถ้าเป็น สองจุดสี่ เนี่ยติดตู้แขวนผนังค่อนข้างลำบากมาก
อืม
และความที่มันเป็นบ้านตากอากาศอะคุณผู้ชม แถมอยู่ใกล้ทะเล ดังนั้นมีโอกาสที่เราจะไปเล่นน้ำทะเลไปว่ายน้ำอะไรพวกนี้แล้วขึ้นมาตัวเปียกๆทำพื้นเลอะเทอะ
อืม ครับ อ่า เดินตัวเปียกเข้าบ้านนะครับ
ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้พื้นมาเป็นพื้นกระเบื้องทั้งห้องเลย
อืม
ซึ่งมันจะทำความสะอาดง่ายหน่อยแล้วไม่กลัวเลอะเทอะ
ก็กันน้ำไม่เหมือนพวกลามิเนตนะฮะ
ใช่ ส่วนตัวห้องเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอส่วนที่เป็น living area อย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ
ครับ อืม
เขาวางโต๊ะกินข้าวไว้ให้เราดูตรงนี้
อ่า อันนี้จะเป็น ชุดโต๊ะกินข้าวโต๊ะรับประทานอาหารสองที่นั่งนะฮะซึ่งที่นี่เขาให้มาเป็นแบบ fully furnished อยู่แล้วอันนี้เขาก็ให้แถมมาให้เราเลย
เขาก็แถมหมดอะแหละคุณผู้ชมยกเว้นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้ากับพวก prop อุปกรณ์ประดับอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ให้มา
อืม อันนี้เขาไม่ได้ให้
ตัวตำแหน่งการวางโต๊ะตัวนี้จะจะมีปัญหาหน่อยหนึ่ง
อืม
ตรงที่ว่าในการใช้งานเล็กๆน้อยๆอ่ะประเภทแบบเรามานั่งกินน้ำชากินเครื่องดื่มนู่นนี่นั่นสองคนมันพอได้แต่จะกินข้าวจริงจังอะไรพวกนี้พื้นที่การวางของมันอาจจะน้อย
ครับอืม อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือระยะครับคุณผู้ชมอันนี้คือเวลาเข้าออกคนตัวใหญ่อ่ะมันถอยได้แค่นี้เองอ่ะก็เข้าออกจะลำบากนิดนึง
อืม แล้วถ้าจะให้ดันโต๊ะมาฝั่งนี้มันก็จะบังทางเข้าห้องนะฮะ
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยผมจะแนะนำคุณผู้ชมว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรในการใช้งานก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าใช้งานกินข้าวจริงจังอ่ะผมแนะนำให้ใช้เป็นโต๊ะพับดีกว่า
ครับ ส่วนใหญ่มาตากอากาศก็อาจจะกินข้าวข้างนอก
ใช่นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นส่วนครัวแล้วกันเขาให้มาเป็นครัวเปิดก็คือไม่เน้นการทำครัวอยู่แล้วอันเนื่องมาจากว่าน้อยครั้งมากที่เรามาบ้านตากอากาศแล้วมานั่งทำกับข้าวจริงจังนะครับครัวเปิดก็คือไม่มีพื้นที่กั้นทำกับข้งกับข้าวอุ่นอาหารอะไรต่างๆก็จะมีกลิ่นไปทั่วห้องได้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะได้มาเป็นแพนทรีรูปตัว ไอ แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตู้เย็นตำแหน่งวางตรงนี้ตำแหน่งวางตู้เย็นตรงนี้เขาเผื่อพื้นที่ให้วางตู้เย็นได้ประมาณขนาดนี้นะครับเราจะสามารถใช้ตู้เย็นที่มันสูงกว่านี้ก็ได้แต่ว่าคิดว่าบ้านตากอากาศเราคงไม่ได้แช่อะไรจริงจังอยู่แล้วนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยได้มาเป็นอ่างล้างจานอย่างเดียวไม่มีเตาไม่มีเครื่องดูดควันมาให้นะครับคุณผู้ชมอาจจะวางแค่ไมโครเวฟพอใช้งานเท่านั้นแต่ถ้าคิดว่าเราจะต้มผัดแกงทอดอะไรจริงจังก็ต้องติดเครื่องดูดควันทำอะไรเพิ่มเองนะครับพื้นที่เก็บของเนี่ยมีพอสมควรเมื่อเทียบกับว่านี่เป็นบ้านตากอากาศนะว่าเก็บของเก็บจงเก็บจานอะไรพอได้นะครับแต่จะสังเกตว่าตัวแพนทรีเนี่ยมันจะยกสูงขึ้นมาจากพื้นพอสมควรแล้วมีพื้นที่ใต้แพนทรีอันนี้เขาเอาไว้สำหรับพวกเก็บของที่มันแบบ ที่เราแบบไม่อยากจะให้มันเลอะเทอะรกอะไรพวกนี้อย่างเช่นพวกไม้กวาดอะไรต่างๆเราเก็บใต้นี้ได้หรือคุณผู้ชมจะสังเกตว่าห้องนี้มันไม่มีตู้วางรองเท้าดังนั้นเนี่ยเวลาเรามาเนี่ยเราจะเอารองเท้าใส่กล่องแล้ววางอยู่ข้างใต้แค่นี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ออกแบบมาเผื่อแค่ตรงนี้เองนะครับ
อืมส่วนทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ของโซฟานั่งดูทีวีนะครับคุณผู้ชม พื้นที่ของส่วนดูทีวีตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล็กแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพื้นที่ก็มาตรฐานผนังตรงนี้สามารถติดเป็นชั้นวางทีวีได้คือคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เอาอันเล็กแค่นี้มาใส่เราอาจจะบิ้วเต็มผนังเลยก็ได้นะครับผมวางโต๊ะกลางได้หนึ่งตัวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาสำหรับสองที่นั่งนะครับผมระยะดูทีวีก็โอเคสำหรับทีวีประมาณสักสี่สิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตัวที่นั่งเล่นดูทีวีตรงนี้เขาออกแบบมาวางอยู่ติดกับระเบียง
อืม ครับผม
ซึ่งทำให้เราสามารถมองวิวทะเลมองวิวระเบียงจากวิวภายนอกจากตรงนี้ได้ด้วย
อืม อ่ารับแสงธรรมชาติได้ด้วย
ใช่เวลาจะอ่านหนังสืออะไรต่างๆซึ่งเราไม่ได้ดูทีวีอย่างเดียวเราก็สามารถนั่งเล่นตรงนี้ได้
ครับ
ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเขายังเปิดพื้นที่ที่เป็นช่อง
อืม
สำหรับมองวิวจากตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนแสงเยอะอะไรต่างๆเราก็เราก็ปิดม่านซักแค่นี้ก็ใช้งานได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนระเบียงที่
ครับ อืม
ที่ที่เปิดออกมาประตูที่เปิดออกมาส่วนระเบียงนะครับพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวระเบียงเขาเนี่ยจะเปิดโล่งสามด้านเลย ซึ่งระเบียงเปิดโล่งสามด้านเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราได้วิวค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ได้ลมได้อะไรต่างๆเต็มที่เลย แต่ก็มีข้อเสียเวลาตากผ้าระวังผ้าปลิวนะคุณผู้ชมว่าลมมันจะแรงมาก
ใช่นะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าห้องนอน ตัวห้องนอนกับฟังก์ชันห้องนั่งเล่นของเขาเนี่ยจะกั้นด้วยผนังกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันสามารถเปิดได้สองด้าน พี่โอเปิดฝั่งนู้นให้ดูหน่อย
เปิดด้านนี้เราก็เดินเข้าเดินออกห้องนอนทางด้านนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ส่วนเปิดฝั่งนี้นะฮะ เราก็สามารถเดินเข้าทางนี้ก็ได้ด้วยนะครับผม
อืม
ซึ่งเวลาเปิดมาแล้วอ่ะพี่โอเข้ามา ผมจะเปิดไปทางนู้นละ
อืม
อ่ะ เวลาเปิดเราออกแบบนี้นะฮะ มันก็จะทำให้พื้นที่ส่วนเตียงกับส่วนห้องนั่งเล่นเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน เราสามารถนอนดูทีวีจากบนเตียงได้เลยนะครับผม
ซึ่งคุณผู้ชมจะผลักมาด้านนี้ก็ได้ผลักไปด้านนู้นก็ได้นะครับถ้าผลักไปด้านนู้นนี่ก็เชื่อมพื้นที่กันทั้งหมดเลย
ครับ อืม ครับผม ซึ่งไอตัวโซฟาที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันก็จะเป็นโซฟาแบบเตี้ยๆ อ่ะ มันก็จะไม่บังทีวี
ใช่ เวลาเรานอนดูปุ๊บเรามองผ่านพนักพิงโซฟาไปได้เลย
นะครับ อืม พื้นที่ของห้องนอนเนี่ยเขาใส่เป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตมานะครับผม เอ่อ พื้นที่ด้านข้างเตียงเนี่ย ฝั่งนู้นก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่วางพวกโต๊ะหัวเตียงไป ส่วนฝั่งนี้ก็จะเอาไว้สำหรับวางพวกตู้เสื้อผ้านะครับผม
ไม่ใช่ตู้กับข้าวเหรอ
นี่ตู้เสื้อผ้า
หน้าตามันคล้ายนะ
อ่า แล้วตรงนี้ก็จะมีพื้นที่อีกนิดนึงสำหรับวางพวกโต๊ะเครื่องแป้ง วางพวกขวดเครื่องสำอางอะไรตรงนี้ได้นะครับผม และฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำอ่ะคุณผู้ชมมาดูพื้นห้องน้ำนิดนึงนะฮะ คือส่วนของห้องน้ำกับส่วนของห้องนอนเนี่ย ตรงนี้มันไม่ได้มี
ธรณี
ธรณีก่อนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ลดระดับพื้นห้องน้ำด้วย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำห้องน้ำเปียกนะฮะ ให้ระวังน้ำมันจะหก เอ้ยหก
กระชอกออกไป
น้ำระวังน้ำมันเลอะออกไปด้านนอกฝั่งห้องนอนนะฮะ แต่ว่าถึงมันเลอะออกไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพื้นห้องนอนเนี่ยมันเป็นพื้นกระเบื้องนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็แค่อาจจะทำให้มันดูเลอะเทอะนะ ส่วน ฟังก์ชันของห้องน้ำเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแบบมาตรฐาน อันนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ มีโถสุขภัณฑ์วางตรงนี้ ด้านหลังของตรงนี้เนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์อีกนิดนึงนะสำหรับวางพวก ของเล็กๆน้อยๆนะฮะ พวกขวดแชมพูขวดสบู่อะไรวางตรงนี้ได้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่วางโถสุขภัณฑ์พื้นที่ก็โอเคนะครับ แต่ว่าตรงนี้ตรงที่ติดทิชชู่เนี่ยคุณผู้ชมมันไปอยู่ด้านหลังนะ เราน่าจะเอามาไว้ด้านข้างแทนมันจะหยิบง่ายกว่านะครับ ส่วน สุดท้ายของห้องน้ำก็คือ shower box นะครับ shower box เนี่ยเขาติดฉากกั้นอาบน้ำนิรภัยเป็นกระจกนิรภัยแบบสามชิ้นมาให้นะครับผม ซึ่งมันจะเปิดออกได้กว้างหน่อย เพราะว่าพื้นที่ของไอตัว shower box เนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้เวลาถ้าเกิดเขาติดมาเป็นแบบเอ่อฉากกั้นสองชิ้นเนี่ยมันก็จะเปิดได้แคบอืม
คุณผู้ชมครับสำหรับตัวพื้นที่ยืนอาบน้ำหรือ shower box ของเขาเนี่ยอันนี้มันจะเล็กกว่าขนาดมาตรฐานที่ควรจะเป็นหน่อยนึงแต่การที่อาบคนเดียวมันไม่ได้ติดปัญหาอะไรหรอกอาบได้นะครับแต่บางบางทีเวลาเรามาบ้านตากอากาศแบบนี้เราไม่ได้มาคนเดียวหรอกเรามาสองคนนะครับ
อืม
แล้วก็บางทีเรามาสองคนเนี่ยเราก็อยากจะอาบน้ำด้วยกัน
อาบน้ำสองคนเลยเหรอ
ใช่ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ยืนอาบน้ำขนาดนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการยืนอาบสองคนนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่คิดว่าจะอาบน้ำสองคนก็อาจจะต้องขยายขนาดของห้องน้ำให้มันกว้างขึ้นนะครับ
อืม อ่าไป
เดี๋ยวเราไปดูห้อง two bedroom กันบ้างดีกว่าครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นห้อง two bedroom นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งห้องนี้ขนาดมัน หกสิบ ตารางเมตร เรียกว่าใหญ่เป็น
อ่า
สอง เท่าของห้อง one bedroom เมื่อกี้เลย
ห้องเมื่อกี้สามสิบนะฮะ
ใช่ ตัวห้องเนี่ยมันเป็นห้องหน้ากว้าง แล้วเป็นห้องมุมด้วย
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยจะได้พื้นที่เปิดโล่งรับวิวค่อนข้างมาก
อืม
และความที่เป็นห้องหน้ากว้างเนี่ยพื้นที่ในการจัดอะไรต่างๆ มันจะจัดให้สวยได้ง่ายมาก
อืมครับผม
ซึ่งตัวโครงการเขาจัดมาแบบ balance
อืม
ก็คือให้น้ำหนักของทุกๆห้องเนี่ยพอๆกัน มีส่วนที่รับวิวได้ทุกห้องเลยนะครับ
อืม อืม
เวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่เราจะเจอคือส่วนของ living area และส่วนครัวตรงนี้
เจอครัววางอยู่ด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วางตู้เย็น
ครับ
ซึ่งขนาดของตู้เย็นเนี่ยเขาให้ขนาดขนาดนี้มาวางขนาดนี้มาก็เหมาะสมแล้วแหละ
อืม อืม
อันเนื่องมาจากว่าบ้านตากอากาศเนี่ยเราไม่ได้เน้นเก็บของอะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
แต่ก็คงต้องมีพื้นที่ตู้เย็นมากหน่อย อันเนื่องมาจากว่าสมาชิกที่อยู่ห้องนี้เวลามาก็อาจจะ สี่ห้า คนเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของ pantry ซึ่ง สามารถทำครัวได้อุ่นอาหารได้นะก็มีเตามีเครื่องดูดควันมาให้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นครัวเปิดนะ มันไม่มีไม่มีส่วนปิดอะไร ดังนั้นเวลาทำครัวทำอะไรกลิ่นมันก็จะอบอวนไปทั่วห้อง แต่เชื่อว่าบ้านตากอากาศคงไม่ได้มีใครมานั่งทำครัวทำอะไรเป็นกิจลักษณะหรอก พื้นที่เก็บของอ่ะค่อนข้างเยอะนะเขาให้พื้นที่มาเยอะพอสมควรเลย แล้วก็ชุด pantry ชุดนี้ก็จะได้เป็น soft close นะ อุปกรณ์อะไรต่างๆนะค่อนข้างใช้ได้ ส่วน pantry เนี่ยยกสูงขึ้นมาจากพื้นเหมือนกับห้องเมื่อกี้อะครับ สามารถเก็บของใต้ pantry ได้ ไม้กงไม้กวาดรองท้องรองเท้าอะไรเก็บใต้ pantry ได้หมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนโต๊ะรับประทานอาหาร
อ่าเขาใส่มาเป็นโต๊ะรับประทานอาหารแบบสี่ที่นั่งนะคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ของโต๊ะรับประทานอาหารห้องนี้นี่มันจะสมบูรณ์กว่าห้องเมื่อกี้มากเลยนะครับ
อืม ใช่ตำแหน่งการวางก็โอเคนะ อันเนื่องมาจากว่า
อืม
เวลาเรานั่งทานอาหารตรงนี้ คนที่นั่งตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
อืม ครับ
สามารถมองออกไปที่ระเบียงเพื่อรับวิวเปิดโล่งของทะเลได้เต็มที่
อืม ครับ
ส่วนคนที่นั่งตรงนี้ก็สามารถมีส่วนที่รับวิวตรงนี้ได้นะครับ
อ่าเพราะว่าตรงนี้เป็นห้องมุมไงคุณผู้ชมก็จะมีผนังที่ติดกับวิวด้านนอกสองด้าน
ใช่ ใช่ดังนั้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ประโยชน์ของโต๊ะนี้ได้มากกว่าโต๊ะกินข้าว
นะครับผม แล้วห้องนี้เขาให้มาเป็น fully furnished อยู่แล้วนะคุณผู้ชมเขาจะใส่โต๊ะมาเป็นอันนี้โต๊ะสี่ที่นั่งเขาจะให้โต๊ะเก้าอี้แบบธรรมดามาสองตัวแล้วก็จะให้เก้าอี้แบบมานั่งซึ่งสามารถสไลด์ไปสไลด์มาได้แบบนี้
อืม แล้วแล้วแล้วบูมจะสไลด์เพื่ออะไร
เพื่อความเพื่อความสนุก
จริงๆแล้วโต๊ะนี้นะคุณผู้ชม
อ่า
เวลาเราไม่ได้นั่งกินข้าวมันใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์
ครับ อืม
เวลา เราจำเป็นต้องนั่งต้องทำบัญชีคิดเลขอะไรต่างๆใช่เพราะนั่งแบบนี้มันจะสบายกว่าเวลานั่งพื้นมันไม่ค่อยสบายหรอกปวดหลัง
อ่าแล้วก็สามารถนั่งใช้ได้เหมือนกันนะครับ อืม <laughs> เวลาเราจริงจังมากใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าส่วนทางด้านนี้จะเป็นส่วนของโซฟาสำหรับนั่งดูทีวีนะคุณผู้ชมพื้นที่ก็จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้ตัวโซฟาเนี่ยสามารถใส่เป็นแบบโซฟาขนาด สามสี่ ที่นั่งได้เลยนะครับหรือใครคิดว่าอันนี้เนี่ยไม่พอก็ใส่เป็นตัว L ได้เลยนะครับผม
ชุดโซฟาที่เขาให้มาเนี่ยขนาดค่อนข้างหนาคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีความกว้างเพราะว่าเผื่อบางครั้งเนี่ยมากันหลายๆคนห้องนอนมันเต็มแล้วสามารถมานอนที่โซฟาได้นะ
อืม ใช่ อืม อืม อ่าใช่เวลาพาเพื่อนมานะครับแล้วบางทีโซฟาตรงนี้ถ้าพื้นที่นั่งไม่พอเราก็หยิบไอ้เบาะเนี่ยออกมาข้างๆปุ๊บอ่าก็นั่งเพิ่มได้ด้วยนะครับ
ครับ อืม อันนี้ก็กลายเป็น นั่งพื้นตรงนี้ได้ใช้โต๊ะตรงนี้ทานอาหารทานอะไรพวกนี้ได้
อ่า อ่าใช่แล้วเวลาที่เราอยากจะปูผ้านะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้อันนี้แหละขึ้นมาวางข้างบน
เดี๋ยวนะบูมจะปูผ้าอะไรเหรอ
เอาพี่เวลาปูผ้าบางทีอ่ะมันจะจั่วนะเอ้ยไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่แล้ว คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยประสบปัญหานี้นะ
<laughs> อ่าใช่
เวลาเราไปโรงแรมรีสอร์ทกันสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วไม่มีผ้าให้ปู
ใช่เราก็จะมานั่งเกี่ยงกันว่าผ้าเช็ดตัวใครผ้าเช็ดตัวใคร
เออมันก็จะอีหละอีเหลือใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่เอาผ้าเช็ดตัวมาปูแล้วก็ไม่อยากจะใช้แล้วดังนั้นเนี่ยการมีฟังก์ชันแบบนี้มันดีนะ
เออ อ่าถูกต้องแล้วนะครับผม
โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ยอันเนื่องมาจากว่าเขาเป็นห้องมุมนะดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้กระจกเป็น bay window ด้วย เวลาเรานั่งที่โซฟาเรา take view ด้านข้างไม่พอเราสามารถมองส่วนเปิดโล่งตรงนู้นได้อีกต่างหากนะครับส่วนอันนี้แสงมันจะเข้ามามากเกินไปแล้วก็สามารถติดม่านเพื่อที่จะปิดเพื่อดูทีวีได้สบายๆได้มากขึ้น
ครับ
พื้นที่ส่วนด้านนี้เป็นพื้นที่ส่วนระเบียงซึ่งเขา ได้วิวทะเลสำหรับห้องชั้นสูงๆหรือวิวสวนสำหรับห้องที่ชั้นเตี้ยๆดังนั้นเขาจะเปิดส่วนนี้ให้มันโล่งรับวิวได้เต็มที่ซึ่งตัว ระเบียงเนี่ยมันจะกั้นด้วยชุดประตูกระจกบานเลื่อนออกสองข้างแบบนี้ ระเบียงที่นี่คุณผู้ชมค่อนข้างจะโล่งแบบนี้คือเปิดโล่งรอบด้านเลยดังนั้นเนี่ยจะได้ลมได้อะไรเต็มที่เลยนะครับออกมายืนนี่ได้ลมทะเลเต็มๆแน่นอนและระเบียงเนี่ยมันจะมีระเบียงอยู่สองแบบสำหรับที่นี่นะก็คือระเบียงสำหรับชั้นล่างจะมีส่วนที่เป็นส่วน access ลงลงลงสระว่ายน้ำลง facility ส่วนกลางแบบนี้ได้นะครับนี่คือระเบียงของชั้นหนึ่งแต่ถ้าระเบียงของห้องปกติทั่วไปที่อยู่ด้านบนก็จะเป็นระเบียงแบบปิดธรรมดาครับคุณผู้ชม
ส่วนทางนี้เป็นฝั่ง living นะฮะ ทางด้านในนี่ก็จะเป็นฝั่งของห้องนอนนะคุณผู้ชมเข้ามาดูทางด้านนี้นะครับ เริ่มจากห้องนอนเล็กกันก่อน ห้องนอนเล็กอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ซึ่งเป็นห้องที่ไม่มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำของห้องนอนเล็กก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้แชร์ร่วมกับห้อง living area นะครับผม ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นะฮะ ส่วนพื้นที่ที่ของห้องนอนเล็กเนี่ยก็ให้มาเป็นขนาดมาตรฐานนะครับผม เตียงเนี่ยสามารถวางเป็นเตียงขนาด ห้า ฟุตได้นะครับผมพื้นที่ข้างเตียงนะครับ ฝั่งนู้นสามารถวางพวกโต๊ะหัวเตียงได้ มีหน้าต่างบานกระจกฝั่งนี้เพื่อรับวิวรับแสงธรรมชาตินะครับ ปลายเตียงเนี่ยพื้นที่อาจจะเหลือน้อยและถ้าเกิดจะวางพวกชั้นวางทีวีก็อาจจะไม่เหมาะก็ติดทีวีแขวนผนังไปนะครับผม แล้วทางด้านนี้ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางพวกตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าของห้องนี้เนี่ยเขาจะใส่มาเป็นแบบบานเลื่อนนะครับผมเพื่อที่ถ้าเกิดมันเป็นบานสวิงเนี่ยมันจะเสียพื้นที่เปิด อันนี้ก็เลื่อนไปเลื่อนมาพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้ไม่เกะกะนะครับผม
ส่วนของห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้ครับคุณผู้ชม ตัวห้อง Master Bedroom มันก็เปิดประตูเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของห้อง ซึ่งห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาไม่ได้เน้นมาก อันเนื่องมาจากว่าเวลาเรามาบ้านตากอากาศเนี่ยเราไม่ได้มาเน้นนอนอยู่ในห้องอยู่แล้วนะครับ จะไปให้พื้นที่กับส่วนอื่นๆซะมากกว่า ดังนั้นพื้นที่ของห้อง Master Bedroom เนี่ยก็วางเตียง หก ฟุต เหลือพื้นที่ข้างเตียงพอสมควรสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงอะไรพวกนี้ได้ มีหน้าต่างส่วนรับวิวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนของปลายเตียงเนี่ยมีระยะพอเดินผ่านได้ ไม่สามารถวางโต๊ะที่จะวางทีวีได้นะครับ ดังนั้นถ้าจะวางทีวีต้องแขวนผนังนะครับ ส่วนเตียงเนี่ยคุณผู้ชมครับ ห้องอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องเน้นพื้นที่เก็บของมาก ดังนั้นใต้เตียงอ่ะก็จะเป็นใต้เตียงโล่งๆ ไม่จำเป็นต้องทำเป็นตู้เก็บของเป็นอะไรอยู่ใต้เตียง ซึ่งเตียงลักษณะแบบนี้เมื่อถึงคราวจำเป็นนะคุณผู้ชมสามารถกลิ้งตัวสไลด์ลงไปแอบอยู่ใต้เตียงได้ด้วย
ใครจะเข้าไปนอนใต้เตียงพี่โห
เอาใครจะไปรู้เกิดจำเป็นขึ้นมานะ
อืม
ส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอกคุณผู้ชมไป ตู้เสื้อผ้าเขาเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งโปร่งๆโล่งๆมีรูๆแบบนี้ อันเนื่องมาจากว่าห้องอ่ะเราไม่ได้อยู่ประจำดังนั้นเนี่ยถ้าเราแขวนผ้าแขวนอะไรไว้แล้วเป็นตู้ปิดทึบเนี่ยมันจะอับ ดังนั้นเนี่ยโครงการเขาเลยออกแบบตู้เสื้อผ้ามาให้มันโปร่งโล่งมีอากาศไหลเวียนได้ ผ้าอะไรต่างๆที่เก็บไว้มันจะได้ไม่อับนะครับ ส่วนของห้องน้ำเนี่ยขนาดเรียกว่าใหญ่กว่าห้อง one bedroom เมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ แต่ฟังก์ชันต่างๆใกล้เคียงกัน ก็จะมีอ่างล้างหน้า มีโถสุขภัณฑ์ มีอะไรต่างๆ เหมือนกัน ห้องนี้ได้เป็น shower box ซึ่ง shower box อ่ะมันจะใหญ่กว่าห้อง one bedroom พอสมควร ดังนั้นสำหรับคุณผู้ชมที่ตั้งใจว่าจะอาบน้ำสองคนอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ห้องนี้อาบน้ำสองคนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของโครงการนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่าครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ดูห้องตัวอย่างเสร็จแล้วทั้งสองห้องเลยนะฮะมิสเตอร์โอครับ โครงการนี้นี่มันเหมาะสมกับใครครับ
ก็ต้องบอกว่าเหมาะเหมาะสมกับคนที่มองหาบ้านตากอากาศย่านชะอำหัวหิน
อืม
ซึ่งย่านชะอำหัวหินเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านตากอากาศที่พัทยาหรือที่อื่นๆพอสมควร
ครับ
ตรงที่เรียกว่าแถวหัวหินแถวชะอำเนี่ยมันไม่มีสถานบันเทิงยามราตรี
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นที่พักผ่อนซึ่งค่อนข้างจะจะเรียกว่าเป็นแบบ Family Family หน่อย
อืมเต็มที่ก็ตลาดโต้รุ่งอ่ะ
สงบสงบหน่อยนะครับ แต่เขาก็มีจุดเสียอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเน้นในเรื่องของธรรมชาติดำน้ำดูปะการังอะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ เพราะว่าแถวนี้มันไม่ได้มีพื้นที่ชมอะไรแบบนั้น
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยข้อจำกัดของชะอำหัวหินน่ะจะอยู่ที่กิจกรรมที่จะไปเล่นไปอะไรต่างๆ มันไม่ค่อยจะมีมากนัก
อื ม
เวลาคุณผู้ชมเลือกโครงการในย่านนี้จึงต้องมองที่ facility ส่วนกลางของโครงการด้วย
ครับ
ซึ่งตัวโครงการอย่าง blu ที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยก็มี facility ส่วนกลางพอสมควรนะครับ
อืม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโครงการอ่ะมันไม่ได้อยู่ติดชายหาดนะ
อืม
ก็จะอยู่ห่างจากชายหาดมาในระยะประมาณแบบ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากโครงการติดชายหาดพอสมควร
อืม
ซึ่งอันนั้นมันลงหาดสะดวกอะนะ
อืม
แต่ก็แลกมาด้วยราคาค่าห้องซึ่งมันก็จะถูกกว่าโครงการติดชายหาดเหมือนกัน
อ่าใช่
นะครับคุณผู้ชม
ครับผมคุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ blu ชะอำหัวหินจากอิสระยูไนเต็ดนะครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามชมได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับผม
และถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับ เวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ลงทะเลกันไหม
ไป
ไป
ชุดพร้อม
สบายเลย
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ think of living dot com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ think of living dot com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด